สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูปูนอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูปูนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ วิชารู้โลกรู้ชีวิตค่ะเด็กๆ กิจกรรมของคุณครูปูนก็คือ ดูอุปกรณ์ภายในรถนั่นเอง เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์ภายในรถครูปูนมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยล่ะค่ะ เด็กๆมาฟังเพลงของครูปูนก่อนนะคะฮึมฮึมฮึมนั่นเสียงเครื่องบินบนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์วิ่งมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั่นเสียงหวูดของรถไฟ ตึกตึกตึกเรือยนต์วิ่งในแม่น้ำลำคลอง ฮึมฮึมฮึมนั่นเสียงเครื่องบินบนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์วิ่งมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั่นเสียงบูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์วิ่งในแม่น้ำลำคลอง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเพลงของครูปูนได้จบลงไปแล้วค่ะ เมื่อกี้เพลงของครูปูนกล่าวถึงอะไรบ้างนะคะใครตอบครูปูนได้เอ่ยน้อง วินเนอร์ครับถูกต้องนะคะวินเนอร์บอกว่าเครื่องบินอยู่บนฟ้านั่นเองเก่งมากค่ะเยี่ยมต่อไปน้องนภัสครับถูกต้องค่ะนภัสบอกว่าเสียง รถยนต์วิ่งอยู่บนถนนนั่นเอง ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดนะน้อง น้องเบลค่ะเมื่อกี้เพลงของคุณกล่าวถึงอะไรนะนอกจากเครื่องบินนอกจากรถยนต์ ถูกต้องค่ะ น้องเบลบอกว่าปูนปูนปูนเสียงรถไฟนั่นเองรถไฟวิ่งอยู่บนรางรถไฟนะคะเด็กๆอ่าอีกคนนึงเหลืออะไรอีกนะ น้องพริมค่ะพริมถูกต้องค่ะน้องพริมบอกว่าเรือยนต์วิ่งใน แม่น้ำนั่นเองเสียงเรือยนต์วิ่งตึกตึกตึกนะคะเก่งมากค่ะเด็กๆถูกทั้งหมดเลย เอาละค่ะเด็กๆคะวันนี้ครูปูนจะพาเด็กๆไปดูอุปกรณ์ของรถยนต์นั่นเอง เด็กๆ คะ เดี๋ยวครูปุณจะพาเด็กๆ ไปดูอุปกรณ์ภายในรถนะคะ ตรงนี้คือที่จอดรถนะคะ กว้างมาก เด็กๆ เห็นไหมคะ มีรถจอดอยู่เยอะแยะ มีรถหลายยี่ห้อเลยใช่ไหมคะ มีหลายขนาด มีหลายสี เดี๋ยวครูปุณจะพาเด็กๆ เข้าไปดูอุปกรณ์ภายในรถนะคะ ปุณจะพาเด็กๆ มาดูรถกระบะคันนี้นะคะ เด็กๆ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือรถปิกอัพนั่นเอง เด็กๆ คะ สังเกตเห็นรถคันนี้ไหมคะ สีอะไรนะ สีดำนั่นเอง นอกจากเห็นรถคันนี้แล้วเด็กๆสังเกตดูล้อนะคะ ล้อรถมีกี่ล้อเอ่ย สี่ล้อค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ รถคันนี้มีตัวรถ มีล้อที่จะสามารถขับเคลื่อนไปได้นั่นเอง เดี๋ยวครูปุณจะพาเด็กๆเข้าไปดูอุปกรณ์กันนะคะ เด็กๆคะ เราจะเริ่มตั้งแต่เปิดประตูรถเข้าไปเลยนะคะ เปิดตรงนี้เลยนะคะครูปุณเปิดประตูแล้ว จะเห็นภายในรถแบบนี้เลย เด็กๆสังเกตดู มีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูปุณจะอธิบายแต่ละอย่างนะคะ ว่าคืออะไร และทำหน้าที่อะไรบ้าง เด็กๆคะ นี่คือพวงมาลัย มีหน้าที่บังคับรถนะคะ ถ้าเราอยากเลี้ยวซ้าย เราก็หมุนไปทางซ้าย จะเลี้ยวขวา ก็หมุนพวงมาลัยไปทางขวานะคะ รถทุกคันจะต้องมีพวงมาลัยนะคะ เด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะ รถสิบล้อ หรือรถบรรทุกต่างๆ รถดับเพลิง รถขยะ หรือรถพยาบาล เด็กๆ คะ ส่วนตรงนี้จะเป็นแตรของรถยนต์ค่ะ จะอยู่ตรงกลางพวงมาลัยเลยนะคะ แต่ครูปุณจะลองบีบแตรให้เด็กๆดูนะ ได้ยินไหมคะเด็กๆ อันนี้เราก็จะบีบแตรเพื่อเป็นสัญญาณให้รถคันอื่นๆ ที่อยู่ด้านหน้าหรือด้านข้าง ระมัดระวัง ถ้าอยู่ใกล้รถเราเกินไปนั่นเองนะคะ และก็บางครั้งก็บีบแตรเพื่อเป็นสัญญาณ ให้คนระวังในการจะข้ามถนนนั่นเอง เพื่อความปลอดภัยในการข้ามถนนค่ะ เด็กๆคะ ส่วนตรงนี้คือไฟเลี้ยวค่ะ ซึ่งจะเป็นสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เพื่อไม่ให้เราเกิดอันตรายนั่นเอง อันนี้เรียกเกียร์ธรรมดานะคะ แต่เดี๋ยวนี้รถส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่เราต้องใช้เท้าเหยียบนะคะ จะอยู่ด้านล่าง ตรงที่วางเท้าของคนขับพอดีเลย เด็กๆดูนะคะ ตรงนี้คือคันเร่งค่ะ ถ้าเราอยากให้รถวิ่งไปได้เร็ว เราก็เหยียบคันเร่งนะคะ ส่วนอันนี้คือเบรกเท้าค่ะเด็กๆ เวลาจะผ่อนรถหรือหยุดรถก็จะเหยียบตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้คือคลัตช์ค่ะเด็กๆ เราจะเหยียบกรณีเปลี่ยนเกียร์นะคะเด็กๆ จะเหยียบคลัตช์ค่ะ แต่รถที่ครูปูนให้เด็กๆดูคือรถเกียร์ธรรมดานะคะ แต่ถ้า
รถคันไหนเป็นเกียร์ออโต้ก็จะไม่มีคลัตช์นะคะเด็กๆจะมีเฉพาะคันเร่งกับเบรกนะคะส่วนตรงนี้ค่ะเด็กๆคือเบรกมือค่ะเราจะใช้งานในกรณีจอดรถจะดันขึ้นเพื่อไม่ให้รถไหลนั่นเองแบบนี้นะคะเด็กๆจะอยู่ใกล้ๆกับเกียร์นะคะส่วนตรงนี้คือเข็มขัดนิรภัยนั่นเองจะมีทั้งสองฝั่งคนขับแล้วก็เบาะนั่งข้างๆนะคะอันนี้เด็กๆคะสำคัญมากนะคะเวลานั่งรถจะเดินทางไปไหนเราต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะคะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองอุปกรณ์ที่อยู่ในรถไม่ว่าจะเป็นคันเร่งเบรกหรือคลัตช์พวงมาลัยเกียร์เบรกมือเด็กๆไม่ควรจับเลยนะคะเพราะจะเกิดอันตรายได้ค่ะ
เด็กๆคะหลังจากที่เราไปดูอุปกรณ์ภายในรถยนต์กับครูปุณมาแล้วเมื่อกี้นี้เด็กๆจำได้หรือเปล่านะ ว่ามีอะไรบ้างและมีชื่อเรียกว่าอะไร ใครจะตอบครูปุณได้นะ น้องซันครับน้องซันบอกครูปุณสิลูกเมื่อกี้เราไปดูอุปกรณ์ภายในรถยนต์น้องซันเห็นอะไรลูกถูกต้องครับน้องซันบอกว่าพวงมาลัยนั่นเองพวงมาลัยจะอยู่ตรงข้างหน้าคนขับเลยนะครับต่อไปน้องโซ่ครับน้องโซ่สังเกตเห็นอะไรลูกที่ครูปุณบอกเมื่อกี้นะ โอ้เก่งมากน้องโซ่บอกว่า เข็มขัดนิรภัยนั่นเองที่ทุกครั้งเราจะต้องคาดเข็มขัดใช่ไหมครับเก่งมากเยี่ยม ต่อไปน้องภูภูมิครับภูภูมิภูภูมิไหนบอกครูปุณซิเมื่อกี้ครูปุณพาเด็กๆไปดูแล้วภูภูมิสังเกตเห็นอะไรลูกสุดยอดภูภูมิบอกว่ามีคันเร่งมีเบรกมีคลัตช์นั่นเองเก่งมากซึ่งจะอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างที่คนขับจะต้องใช้เท้าเหยียบนะลูกเก่งมากเยี่ยมเยี่ยมใครจะบอกครูปุณได้อีกนะ ซูโม่ครับซูโม่เยี่ยมยอดซูโม่บอกว่าเกียร์นั่นเองจะอยู่ด้านซ้ายมือของคนขับนะคะเอาละค่ะเก่งมากเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเด็กๆคะยังไม่หมดนะที่เพื่อนๆตอบมาถูกทั้งหมดเลยยังเหลืออีกนะคะ น้องทับทิม ไหนหนูลองบอกครูปุณสิลูกว่าเหลืออะไรอีกนะที่เพื่อนๆยังไม่ตอบที่น้องเห็นนะคะที่น้องสังเกตเห็นที่เราไปดูอุปกรณ์มา เก่งมากค่ะลูกน้องทับทิมบอกว่า เบรกมือนั่นเองที่เวลาเราจอดรถเราจะต้องดึงเบรกมือขึ้นรถเราจะได้ไม่ลื่นไหลนะคะเก่งมากค่ะเอาละค่ะเด็กๆคะคราวนี้ครูปุณจะมีคำถามสุดท้าย ถามน้องเบลค่ะ น้องเบลคะน้องเบลคิดว่าทุกครั้งที่เราจะเดินทาง เรานั่งรถเราจะต้อง safety ตัวเองอะไรก่อนเป็นอันดับแรกคะน้องเบลบอกครูปูนให้ชื่นใจสิลูก ถูกต้องนะครับเก่งมากค่ะน้องเบลน้องเบลบอกว่าจะต้อง คาดเข็มขัดนิรภัยนั่นเองหรือ safety belt นั่นเองนะคะ เราจะได้ปลอดภัยในการเดินทางนั่นเองเก่งมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ต่อไป ฟาเดลครับฟาเดลไหนฟาเดลลองบอกครูปุณสิลูกเพราะอะไรเวลาเด็กๆอยู่ในรถเราจึงไม่สามารถที่จะจับตรงโน้นจับตรงนี้กดปุ่มโน้นกดปุ่มนี้ได้โดยที่ไม่มีผู้ปกครองอยู่เพราะอะไรคะลูกฟาเดลบอกครูปุณสิ ถูกต้องนะคะ ฟาเดลบอกว่า มันจะเกิดอันตรายนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆคะทุกครั้งนะคะที่เรานั่งอยู่ในรถเราจะไปไหนมาไหนอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เราจะต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเองเราจะได้ปลอดภัยนะคะถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะนั่งรอคุณพ่อคุณแม่อยู่ในรถก็ตามเราไม่ควรที่จะไปกดตรงโน้นกดตรงนี้หรือจับอะไรใดๆทั้งสิ้นในอุปกรณ์ของรถรถยนต์แต่ถ้าเป็นไปได้เราไม่ควรรอคุณพ่อคุณแม่อยู่ในรถตามลำพังนั่นเองเพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะสำหรับกิจกรรมของครูปูนในวันนี้ พาเด็กๆไปดูอุปกรณ์ภายในรถยนต์เด็กๆก็ได้รู้จักกันไปแล้วใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการทบทวนครูปูนจะฝากการบ้านนะคะ ให้เด็กๆ ไปดูอุปกรณ์ภายในรถยนต์ของคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆละค่ะ แล้วก็อย่าลืมบอกครูปูนด้วยนะคะอุปกรณ์ที่เด็กๆเห็นที่เด็กๆรู้จักมีชื่อว่าอะไร แล้วก็รบกวนผู้ปกครองนะคะช่วยถ่ายวิดีโอแล้วก็ส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้เช่นเคยค่ะเด็กๆค่ะให้เด็กๆ save ตัวเองด้วยการล้างมือบ่อยๆถ้าเราออกไปนอกบ้านเราต้องสวมแมสทุกครั้งนะคะ เว้นระยะห่างทางสังคมเราไม่ไปที่ชุมชนแออัดนะคะเพื่อที่จะ save ตัวเองเพื่อตัวเราเองแล้วก็เพื่อคนที่เรารักนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ